นี่ เดี๋ยวจะได้เก็บเอาไปทำกิมจิแล้ว โตแล้วเนี่ย พรุ่งนี้มะรืนนี้จะมาเก็บ ผักชีนี่โตแล้ว เดี๋ยว อย่าให้มันออกดอกจะได้เป็นเม็ด จะรดน้ำให้มันด้วย ดูสิหญ้าขึ้นเต็มเลย คุณนายไปเมืองไทย กลับวันที่สิบห้า ทางนี้หญ้าขึ้นเต็มเลยเลยมาได้หญ้าให้คุณนาย จะรอถึงวันที่สิบห้ากลัวว่ามันจะท่วมก่อน กลัวหญ้ามันจะท่วม ก็เลยมาได้ให้ก่อน ต้นตะไคร้ รอดไม่รอดไม่รู้เละ วันนี้ออกมาสวน มาได้หญ้าตรงนี้ ร่มหน่อย เพราะว่ามีภูเขาบังร่มหน่อยก็เลยมาได้หญ้าให้ ถ้าเกิดแดดเปรี้ยงๆไม่มา ได้ให้หรอกนะจ๊ะ เนี่ย แต่ก่อนเป็นทุ่งนาเดี๋ยวนี้เป็นโรงงานหมดแล้ว เป็นโรงงานหมดแล้วนะคะ เนี่ย เหลือแต่ภูเขา เขาจะละลายภูเขา ต้นอะไรเนี่ย สวยจัง ต้นผัก ผัก แค่นี้ก่อนนะพี่น้อง จะได้หญ้าก่อน ได้วันละนิดละนิดรอคุณนายกลับมาวันที่สิบห้า แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ